สวัสดีค่ะป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้เราจะมาติดตามผลดูผลการใช้ฮอร์โมนต่างๆ ทำไมถึงจำเป็นต้องทำฮอร์โมนหลายตัวบางคนก็ทำแล้วก็งงค่ะ ยังใช้ไม่เป็นหลายตัวจะใช้ยังไงก็สลับกันไปนะคะ ไม่ต้องซีเรียส คืออย่าใช้ในวันเดียวกัน สลับกันไปแล้วถ้าให้บ่อยๆมีเยอะอย่างเช่นผักกินผล เราอาจจะมีฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่ทำคนละตัวคนละอย่างที่จริง <coughs> เดี๋ยวนี้ป้ากิ๊กก็บอกให้ทำรวมกันแล้วนะคะ two in one ไปละทำรวมกันก็สะดวกในการใช้ แล้วก็น้ำหมักจากผักจากผลไม้ไม่ใช่ผักค่ะจากผลไม้ก็คือกล้วยนะกล้วยสุกก็จะเป็นกล้วยน้ำว้า ฟักทองแก่ๆจัดนะคะ ทั้งเปลือกทั้งเมล็ด กล้วยฟักทองมะละกอก็สุกนะคะ ทั้งเปลือกทั้งเนื้อทั้งเมล็ดทุกอย่างที่ป้ากิ๊กทำให้ดู แล้วก็นำมาใช้ในสวนได้ผลค่ะ ไม่ได้รดด้วยน้ำหรือว่าปุ๋ยตัวอื่น พวกเนี้ยจะให้ดูนะคะว่าผลลัพธ์ออกมายังไง การใช้ฮอร์โมน มาดูฮอร์โมนตัวนี้นะคะ ที่ป้ากิ๊กพาทำไว้เนี่ยเห็นไหมคะหนึ่งอาทิตย์พอดีเลยค่ะ เมื่อวานนี้ครบหนึ่งอาทิตย์ ก็เลยจะเอามาให้ดูแล้วก็จะนำมาใช้นะคะ เห็นไหมคะเนี่ยอันนี้คือราขาวๆ เป็นราดีเราก็จะเอาไปกรอง ก่อนกรองก็ขยำขยำเอาเนื้อ ฟักทองเนื้อกล้วยให้เขาละลายดีๆก่อน มีหลายคนนะคะทำแล้วบอกว่าแข็งไม่เปื่อยป้ากิ๊กก็ไม่เข้าใจนะคะ เห็นไหมเนี่ยเขาก็เปื่อยยุ่ยนะ ให้ดูคลิปดีๆ แล้วให้ดูส่วนผสมดีๆ ว่าใส่อะไรไปบ้าง เนี่ยป้ากิ๊กทำก็เปื่อยยุ่ยนุ่ม แล้วก็เอามาขยำให้หมด เราก็จะได้น้ำสีเหลืองๆนะคะ กรองออกไปแล้วก็เอากากเนี่ย เอาไปผสมน้ำรดรดผักได้อีกค่ะ ก็เอารดผักกินผลเรานี่แหละ หรือไม่ก็เอาไปฝังในดินนะคะ ไว้ทำปุ๋ย เอาไปใส่กองปุ๋ย ใส่โคนต้นไม้ใหญ่ๆ ถ้าใส่ต้นไม้เล็กๆ พวกพริกพวกมะเขือก็อย่าไปใส่เยอะ วันไหนใส่อันนี้เราก็รดน้ำอย่างเดียวไม่ต้องเอาน้ำอันนี้ใส่นะคะ เปลี่ยนได้ อันนี้เอามาให้ดูว่าใช้แล้วได้ผลยังไง แล้วก็ตัวนี้ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสด อันนี้ป้ากิ๊กทำก่อนตัวนี้ อันนี้สามวันใช้ได้ อันนี้เจ็ดวันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ได้ใช้ก่อนเราก็ทำตัวนี้ก่อน ใจร้อนก็เอาตัวนี้มาก่อน เสร็จแล้วตัวนี้เป็นก็เอาตัวนี้มาใช้ต่อสลับกันนะคะ เก็บได้สามเดือนค่ะ ทั้งสองอย่างเลยค่ะทำใช้นะคะ อย่าทำเก็บ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูผล ผลการใช้อันนี้ก็คือบอกทุกครั้งนะคะสองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตร วันนี้ป้ากิ๊กจะไม่ลดละแต่จะพาดูผลผลิต
สลับมันไม่ได้ใช้ทุกวันนะ
อ่าสลับกันสลับ สมมุติว่ามันมีสองตัวนะคะ อาจจะ อันนี้ก็อาทิตย์ละสองวัน อันนี้ก็อาทิตย์ละสองวันได้ แต่ว่าสลับวันกันอาจจะเว้นวันหนึ่งก็ได้ ไม่ ถ้าใช้ติดกันก็อย่าไปใช้อย่างเข้มข้นนะคะ วันนี้เอานี้รด พรุ่งนี้จะเอานี้รด อยากรดก็เอาเจือจางหน่อยนึง ทีนี้จะให้ดูนะคะ ดูพริก นี่ค่ะ รดเป็นประจำ เป็นประจำภูมิใจมากเลย เพาะด้วยเมล็ดนะคะ เนี่ย ภูมิใจมาก เสียดายว่า คือเพาะเมล็ดเยอะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นพันธุ์ไหน พอโตขึ้นมาอันไหนต้นโตหน่อยก็จับมาใส่กระถางเลี้ยง ก็เลยไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเป็นพันธุ์อะไรเสียดายเนาะ ได้หลายต้น ดูเขาสุกค่ะ ไม่มีหนอนเลยนะคะ สวยมากเลย อาจจะมาจากความแข็งแรงที่เราดูแลเขาให้ฮอร์โมนเป็นประจำ ป้ากิ๊กว่าอย่างนั้นนะ คงจะเป็นอย่างนั้นแหละ เพราะว่าไม่ค่อยได้พ่นค่ะ เนี่ย ไม่ค่อยได้พ่นเลย แต่ว่าถ้าจะพ่นก็เป็นพวกน้ำส้มควันไม้ เป็นครั้งคราว คือเอาไปพ่นตัวอื่น ไปเห็นเพลี้ยอยู่ตามถั่วนิดนึง พ่นเสร็จก็เลยมาพ่น คือมันเหลือในขวดนะ ก็มาจ๊อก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 ใส่ทั่วๆไป ดกแล้วก็โอเคค่ะ ไม่มีหนอนเลยนะคะ ป้ากิ๊กเก็บไปรอบนึงแล้วนะ กลัวว่าเขาสุกแล้วเขาจะเน่า จะมีหนอนเจาะเสียดาย ก็เลยเก็บไปกำหนึ่งก่อนที่จะสุก เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ ที่ไหนได้พอสุก อืม ดีไม่เป็นกุ้งแห้งไม่เป็นหนอน เนี่ย ดูดกไหมคะ เนี่ย ภูมิใจมากเลยถ้าปลูกได้ขนาดนี้ ปลูกผักข้างบ้านเนาะ เราไม่ได้ทำสวนใหญ่ นี่ค่ะ อันนี้ยังไม่สุก ก็จะปล่อยให้สุกลองดูนะคะ อันนี้เด็ดไปกินเยอะ <laughs> เห็นก้านๆเนี่ย ป้ากิ๊กเด็ดไป ทำผัดกะเพราพริกดิบๆนี่แหละ ทีนี้จะพาดูบวบนะคะ บวบช่วงที่ กำลังจะออกดอกออกผลเนี่ย อย่าลืมนะคะ ฮอร์โมนเนี่ยสำคัญมากเลย ไม่งั้นเราจะไม่ ไม่มี ผลผลิต ผลผลิตให้เราเห็นคือมีดอกแต่จะร่วงหมดไม่ติดนะคะ แต่ถ้าเราให้เขาเป็นประจำเขาก็จะติด เดี๋ยวจะพามาดูค่ะ เนี่ยเห็นเหลืองๆไหมคะ บัวเปลี่ยมนะ เขาจะบานช่วงเย็นๆอย่างนี้แหละค่ะ หกโมงเย็นทุ่มหนึ่งไม่เกินนั้นนะคะ เราก็มาผสมเกสรให้ แต่ป้ากิ๊ก พักหลังนี้ไม่ได้ผสมเลย เพราะว่ามัวยุ่งๆ เขาก็ติด ไม่เห็นแมลงมาแต่ว่าเห็นมดนะคะ เห็นมดดำ ก็เลยคุยกับคุณลุงว่าสงสัยมดดำเนี่ยมาผสมเกสรให้บวบ ข้างในมันก็ติดนะคะ เนี่ยติดเองโดยที่เราไม่ได้ผสม เราจะให้ดูข้างบนนะคะ เนี่ยเห็นไหมเอื้อมไม่ถึงหรอกแต่เขาติดเองค่ะ นี่ เห็นไหมคะ เนี่ย ขึ้นไปถึงข้างบนนู่นเลยนู่นค่ะ ตรงเตงน่ะ เขาติดเองค่ะ เพราะว่าเอื้อมไม่ถึง เนี่ยเห็นไหม บังๆอยู่เนี่ย ติดทั้งนั้นน่ะ ป้ากิ๊กว่าน่าจะเป็นมดนะ เพราะหัวค่ำเนี่ยมืดๆไม่มีแมลงมาค่ะ ไม่มีผึ้งไม่มีอะไรสักอย่าง แล้วข้างล่างก็ไล่ขึ้นไปเลย อันนี้ถ้าจะเหลือง ยาวมากเลย จะติดหรือไม่ติดเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย ป้ากิ๊กมาแหวกดูละ ที่เอาผูกเชือกขาวๆไว้เพื่อให้จำตำแหน่งได้เขาเดี๋ยวจะมาดูลูกเขา เนี่ยช่วงนี้นะคะเราจะต้อง ให้ฮอร์โมนนมสดอันนี้ รู้สึกจะไม่สมบูรณ์คุณลุงจะเด็ดออกละเนี่ย ปล่อยไว้เหรอ <laughs> เผื่อโตเนาะ แต่หมั่นไส้เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์ไม่สวยเลยไม่ถูกใจเราไง เนี่ยอันนี้ลูกเล็กๆยาวๆติดหมดค่ะอย่างเงี้ย บวบนะคะเขาจะติดคือสายเขาเนี่ยจะต้องเป็นก้านส่งเล็กๆออกมาใครอย่าได้เผลอไปตัดทิ้งนะคิดว่าโอ้แขนงมันเยอะฉันจะต้องตัดแขนงทิ้งไม่งั้นลำต้นไม่แข็งแรงอย่าเข้าใจผิดนะคะ เขาจะยื่นออกมาจากลำต้นเขาค่ะเส้นเล็กๆเนี่ยอันเนี้ยแล้วเขาก็จะติดลูกอย่างนี้ เนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาลูกเขาออกตามลำต้นนะเขาจะออกมาตาม แขนงเล็กๆที่ยื่นออกมานะคะเนี่ยเส้นเล็กๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอย่าไปเผลอตัดออกนู่นนะเห็นไหมคะ เลื้อยนู่นละอันนี้เลื้อยขึ้นไปข้างบนลงมานี่เลย <laughs> เนี่ยเห็นไหมคะ ลูกเขา เพราะฉะนั้นช่วงนี้จำเป็นต้องให้ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนที่ทำจาก กล้วยฟักทองมะละกอแล้วป้ากิ๊กจะบอกให้นะปลูกบวบนะคะให้ถูกแสงแดดให้ได้รับแสงแดดเต็มที่อันนี้ก็ยังบังเนี่ยเดี๋ยวจะตัดเอาใบยอนี่ออกให้หมดเลยใบยอ ลูกยอเยอะมากค่ะร่วงทิ้งไปหมดเพราะว่าป้ากิ๊กไม่ไม่หมักแล้วช่วงนี้มันเต็มไปหมดละหมักกินไม่ไหวค่ะ เนี่ยเขาจะเลื้อยไปตรงนู้นนะคะเลื้อยไปในสวนป้ากิ๊กเห็นเป็นลูกบวบเล็กๆเล็กๆอยู่ไกลๆนู่นน่ะเลื้อยไปไกลละเนี่ย ไกลมากเลยอาจจะกล้องส่องเห็นไหม นู่นเนี่ย ไปข้างในเขาชอบแดดค่ะเขาจะไปหาแสงแดดเพราะฉะนั้นปลูกบวบนะต้องให้ได้รับแสงแดดทั้ง ลำทั้งโคนต้นนะคะกระถางโคนกระถาง แล้วก็ข้างบนด้วยถ้าปลูกเอากระถางไปไว้ในร่มแต่ให้เลื้อยออกมารับแสงแดดก็ไม่มีลูกเหมือนกันค่ะป้ากิ๊กทดลองหมดแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องเอานี่ค่ะ เอาไว้ข้างนอกให้ได้รับแสงแดดนะคะช่วง บ่ายๆ พระอาทิตย์จะตกมาด้านนี้เขาก็จะได้รับแสงแดด ส่วนด้านข้างบนนั่นรับด้านตะวันพระอาทิตย์จะขึ้นด้านตะวันออกด้านนู้นเขาก็จะสาดส่องมาพอมาด้านนี้ก็จะสาดส่องมาที่ กระถางค่ะไม่งั้นไม่ได้กินลูก เยอะเลยนะเห็นไหมแขนงเล็กๆเนี่ยก็จะออกมาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ห้ามขาดดูนี่ค่ะอันนี้ก็เป็นอาหารชั้นดีนะคะผลไม้สุกเนี่ย <laughs> ลูกยอสุกร่วงหล่นลงมาเพราะว่าช่วงนี้ก็สุกเยอะเราก็ปล่อยไว้ให้เป็นอาหารของเขานี่แหละ ปล่อยไว้แล้วก็รดน้ำเดี๋ยวให้เป็นปุ๋ยค่ะ โอเคนะคะ ป้ากิ๊กทำน้ำหมักแล้วก็วันนี้ก็เหมือนกับ มารีวิวให้ดูว่าผักที่ได้กิน อาหารที่เขาต้องการเขาก็จะให้ผลผลิตดีอย่างที่เห็นนะคะแต่ว่ามะเขือช่วงนี้ไม่มีมะเขือเปราะป้ากิ๊กหมดละตัดแต่งอยู่ ต้นเล็กๆก็กำลังปลูก ถ้าปลูกมะเขืออยากให้ลูกดกก็อย่าลืมนี่แหละค่ะฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนจากกล้วยฟักทองมะละกอนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะโอเคนะคะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ